Just wanna see the light.
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้นะครับบทแห่งซิมโฟนีนะครับวันที่2นะครับวันนี้จะเป็นคิวของบอสธาตุลมนั่นเองนะฮะเช่นเคยครับก็คือจะมีระดับความยากให้เลือกนะครับแล้วก็จะได้คะแนนตามความยากนะครับสำหรับวันนี้เจ้าบอสลมตัวกิจกรรมนี้จะมี mechanic อะไรใหม่ๆบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ โอเคเข้ามาข้างแรกครับอันนี้คือ trick เล็กน้อยนะฮะก็คือเวลาเข้าดันกิจกรรมเนี่ยตัวเรา HP จะฟื้นฟูเต็มเลยนะฮะแล้วก็ ultimate เนี่ยจะพร้อมใช้ทุกตัวเลยนะครับรวมถึงตัวที่ตายด้วยนะครับจะคืนชีพให้แล้วก็เลือดเต็มนะครับ อันนี้อย่าลืมรอกันสักนิดนึงก่อนจะเริ่มเนาะ โอเคครับเริ่มมากดเริ่มปุ๊บจะยืนนิ่งอยู่ประมาณ10วินาทีนะแล้วก็ skill แรกที่บอสจะใช้ก็คือ summon เสาลมนะอยู่บนพื้นนะให้เรารีบเข้าไปตีบอสในช่วงนี้มีอะไรให้จัดลงไปให้หมดเลยนะก็คือ step ก็คือบอสจะใช้ skill แล้วก็จะลงมาที่พื้นให้เราตีนะครับแล้วระหว่างที่บอสใช้ skill เราจะตีมันไม่ได้นะแต่บาง skill ก็ตีได้นะครับอันนี้พอบอสใช้ skill เสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราตีมันเสร็จมันก็จะกลายเป็นอีก skill หนึ่งอันนี้คือบอสยิงลูกกระสุนลมมาเป็นจำนวน3ลูกจะระเบิดเมื่อกระทบพื้นนะพอเสร็จแล้วบอสก็จะลงมาที่พื้นให้เรารีบยิงมันนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยให้เรารีบไปตีไอตัว orb ลมนะมันจะสร้างเสาลมขึ้นมาให้เราหลบ skill ถัดไปของบอสก็คือ summon cyclone นะจังหวะนี้เราจะยิงบอสไม่ได้นะให้เราบินขึ้นเสาไปนะครับบอสจะอยู่ประมาณ10วินาทีนะหลังจากที่มันเริ่มสร้างนะครับให้เรานับเวลาแล้วก็บินไปหาบอสแล้วก็ ทำ damage ต่อนะครับไซโคลนที่เสร็จแล้วก็จะกลายเป็น Anemo Orb ลอยอยู่ข้างบนเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะก็หลักๆเลยให้เรา สร้างเสาลมไว้อย่าง skill เนี้ยบอสจะใช้เป็น AOE ทั่วทั้ง map นะเราสามารถหยุด skill ของบอสได้โดยการ บินแล้วก็พุ่งลงมาใส่บอสนะครับสำหรับ skill นี้ นี่ครับแล้วก็จากนั้นก็บอสก็จะ ให้เราโจมตีได้เป็น ระยะเวลาหนึ่งนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็เมื่อผ่านไปเลือดประมาณเหลือครึ่งหนึ่งบอสจะใช้ท่าดูด Anemo Orb ที่ลอยอยู่ฮิวเข้าตัวเองเป็นจำนวน3ลูกนะพอดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยบอสมันจะสร้าง AOE ระเบิดออกมาด้วยนะวิธีหลบก็คือให้เราบินหลบนะให้เราบินหลบ โอเคประมาณนี้แล้วก็ข้อควรระวังก็คือระวังท่าที่บอสปิดประตูตบใส่จะมีเลเซอร์3แฉกวิ่งออกมาด้วยนะเพราะนั้นให้มองบอสไว้ดีๆนะครับท่าถัดไปเป็นท่า vacuum นะครับก็คือ บอสจะวิ่งเข้าหาเราพุ่งเข้าหาเรานะตำแหน่งที่เรายืนอยู่แล้วก็ใช้ skill นี้นะครับให้เราอยู่นอกวงนะให้เราหลบดีๆนะท่านี้คือถ้าเราอยู่ตรงกลางเราคือตายนะ ระหว่างนี้เราสามารถยิงบอสได้นะเนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะที่บอสเปิดเนี่ยก็คือเราสามารถใช้ธนูยิงบอสเข้าไปได้นะครับ โอเค ถัดมาถ้าเรายิงบอสจนเลือดเหลือน้อยแล้วเนี่ย บอสจะ mechanic ก็จะเหมือนตัวข้างนอกก็คือสร้างเสาลมมาแล้วก็จะมี Anemo Orb ลอยอยู่ให้เรารีบเก็บ ตัว orb นี้ให้หมดนะครับ ถ้าเราเก็บไม่หมดเนี่ย ตัว orb ที่เหลือจะวิ่งเข้าไป heal บอสทำให้เราต้องสู้กับมันอีกนะครับเนี่ยอย่างยกตัวอย่างตรงนี้เป็นต้นที่ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เก็บหมดแล้วแต่บอสก็ยัง heal อยู่นะครับ ผมก็จะว่ามันน่าจะเป็น bug เล็กน้อยนะ เพราะว่าพอเราเก็บหมดแล้วเนี่ยเลือดของบอสก็ฮิวขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเราสามารถตีบอสได้อีกครั้งเนี่ยก็บอสก็จะตายไปเลย ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะ คราวนี้มาดูคลิปเต็มนะครับ โอเคเข้ามานะครับ ultimate พร้อมเรียบร้อยนะฮะ
断罪の名において。
10 วิผ่านไปนะครับ10 วิผ่านไปบอสจะเริ่มใช้ท่าที่1นะ อันนี้เกิน10 วิด้วยซ้ำ โอเคครับ แล้วก็เริ่มทำ DPS ใส่บอสได้เลยนะ ต้องระวัง ตัวเสาลมที่บอสตั้งขึ้นมาด้วยแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้บอสพุ่งใส่เรานะ แล้วก็ตบ โป้ง แล้วก็เลเซอร์ออก แต่เราบินหลบได้ก็สบายครับ เสร็จแล้วก็ลงมา DPS ต่อ ก็ว่างๆก็ยิงเสาทำเสาลมไว้แต่ไม่ต้องทำทั้งหมดนะ อันนี้บอสก็จะสร้างเป็นทอร์นาโดนะเราก็บินหลบมา ประมาณนี้ประมาณ10 วินะพอใกล้10 วิแล้วก็บินไปหาบอสแล้วก็พุ่งลงไปเลย นะครับ แล้วก็ทำ DPS ต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าหลังจากถ้าไม่มีเสาคือเสาลมเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานนะ อันนี้บอสใช้ท่า AOE แล้วก็พุ่งเข้าไปบินใส่บอสเพื่อที่ทำการหยุดการใช้ skill ของบอสเนาะ แล้วก็ทำ DPS ต่อนะทำสลับกันอยู่อย่างนี้นะ ข้อสำคัญคือเราต้องดูสังเกตนะครับว่าบอสใช้ท่าอะไรนะ ซึ่ง ตามที่ผมสังเกตนะผมคาดว่าบอสเนี่ย จะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นแบบสุ่มหรือเปล่านะ อันนี้ เลือดจะหมดอีกแล้วนะครับเลือดหมดอีกแล้วพอเลือดจะหมดแล้วเราก็ต้องเก็บ orb ให้ครบนะ อันรอบแรกนี้ผมเก็บไม่ทันนะอันนี้ผมเก็บไม่ทันนะครับบอสก็จะฮิวไปเกือบครึ่งหลอด แล้วก็เริ่มใช้ skill อีกครั้งนะเราก็ต้องทำ DPS ใหม่นะ ประมาณนี้นะ มันจะมีแค่ช่วงเวลาประมาณ ช่วงเวลาหนึ่งนะรีบทำ DPS ให้ burst ให้เร็วที่สุดเนาะอันนี้เป็นท่าทอร์นาโดนะ ก็ประมาณนี้
おさらい禁止。
หลังจากที่บอสคืนชีพมาเนี่ยมันจะทำใช้ท่าทอร์นาโดก่อนเป็นท่าแรกหลังจากนั้นก็ถ้าเลือดยังเหลือเยอะมันก็จะใช้ท่าอื่นๆถัดไป สุ่มกันไปนะประมาณนี้ นี่นะครับรีบมาตีเสาขึ้นเนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อันนี้เป็นท่า AOE แล้วก็โดดแล้วก็บินเข้าไปแล้วก็โดดใส่บอส
関係者。
นะครับแล้วก็ทำ DPS อีกครั้ง นะครับอย่างที่บอกหลักๆคือเราต้องสังเกตว่าบอสจะใช้ skill ไหนแล้วก็หาทางหลบและก็ พอบอสใช้ skill เสร็จก็โจมตีใส่บอสประมาณนั้นนะฮะ ก็คือเอาจริงๆถ้าเราเลือกระดับยากสุดแล้วเราเล่นไม่ผ่านเนี่ย ประเด็นหลักเลยก็คือเรา DPS ไม่พอนะครับก็คือเราตีแรงไม่พอว่าง่ายๆนะครับ เพราะว่าบอสมี buff เลือดอยู่นะครับบอสมี buff เลือดอยู่เราตีแรงไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใจเย็นนะไม่ต้องหัวร้อนถ้าเราเล่นระดับยากสุดไม่ได้ก็เล่นระดับง่ายๆก่อนก็ได้ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเล่นกับเพื่อนนะให้เพื่อนเก่งๆมาช่วยเรานะครับ อันนี้ผม ก็ DPS ก็ถือว่าต่ำพอสมควรนะเพราะว่า ตีไม่ตายนะครับตีไม่ตายจนบอสใช้ทอร์นาโดอีกได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
部外者
โอเคครับน่าจะโอเคแล้วแหละประมาณนี้ครับได้ 2,050 แต้มนะวันนี้ผมครั้งแรกที่ทำคือ 3,015 ไม่รู้ทำไปได้ไงเพราะว่าถ้าเล่นอีก3ครั้งก็ยังไม่ได้เท่าเดิมเลย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ DPS ของเรานะว่าเราตัวที่เรามีสามารถทำ DPS ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับในการเล่นระดับยากที่สุดเนี่ยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมบทแห่งซิมโฟนีวันที่2บอสธาตุลมนะ ก็คะแนนที่เราได้ในวันนี้ก็จะถูกนำไปรวมกับเมื่อวานนะแล้วก็สามารถรับรางวัลในการท้าทายครั้งแรกได้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมนั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ